สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Cruz mill นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare ซึ่งคอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำแต่ว่าโหมดเนี้ยที่มันอยู่ใน multiplayer มันเป็นโหมดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลย ถ้าเกิดทุกคนเคยเล่นเกม Only Up หรือว่ารู้สึกว่าใน Fortnite ผมก็เห็นโหมดประมาณนี้นะ ซึ่งเราจำเป็นต้องไต่ขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะครับเพื่อได้ record ที่ดีเพื่อได้อันดับที่ดีนะครับแล้วก็จะได้อะไรมาก็ไม่รู้แต่ขอชนะก็พอ ซึ่งมันเป็นโหมดที่น่าสนใจ ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นกันก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Cruz mill ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go ชื่อโหมดก็น่าสนใจแล้วอ่ะ Get High อ่ะ เออ ใครเป็นสายนี้ในวันในวัน 420 เนี่ย ต้องมาจัดนะฮะ Get High baby you don't say bro เอาละครับ มาอยู่ในโหมด Get High แล้วนะฮะ ก็สีสันก็โหถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์แบบ retro retro หน่อยแบบชอบเลยอะลุย ไปว่ะไปว่ะไปว่ะ โอ้ย อย่าบังอย่าบัง ฮึบใจเย็นนะใจเย็นนะ ปั๊บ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 รอ easy เฮ้ยเฮ้ย เกือบ อ่ะผ่านครับผ่าน เอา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  เฮ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันใจเย็นเพื่อน สไลด์หนอนหนึ่งที ฮึบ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  เอาใหม่ไม่เป็นไร ฮึบ ฮึบ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นเรา ฮึบ ฮึบมาผ่าน ไป รอก่อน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  สไลด์ อ่าตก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 ไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้เฮ้ยไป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  เกือบละ ไปละจ้า สไลด์เออ เฮ้ย โอ้แล้วเริ่มอย่างโอ้โห ฮึบ ฮึบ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  ได้อยู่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 จานใจเย็น ที่จริงถ้าเกิดโดดไปมันเกาะไหมวะ ฮึบได้อยู่ ฮึบ ไปแบบต่อเนื่อง สไลด์หนอนโชว์ไปหนึ่งรอบ ถ้าโดดไม่น่าถึงว่ะ ไป สไลด์ไปดิ สไลด์ไปดิ เออ เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้า
Oh shit.
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮึบเฮึบ เฮึบเฮึบเอาแล้วมันเกาะไม่ได้วะเนี่ย โอ้ย เอาไหม ไปเร็ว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  ตกไหมเนี่ย ฮุบ ฮุบ ไป ไปจ้าไปแล้วจ้า checkpoint อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย ปักได้ไง ปุ๊บ ปึ๊บ เอ๊บ เอาเกาะเกาะสวย นอนด้วยนอนด้วย <laughs> ไป นอนต่อ เอาแว่นแว่นจะหลุดแว่นจะหลุด อันนี้มันต้องแบบไหนวะปึ๊บ แล้วก็เลื่อนเข้าไป โอเคสวย ลงไปก่อนแล้วกัน อย่า อย่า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  Oh my god ฮึบ ฮึบ ฮึบอุ้ย โอเค ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอกปะ ไม่เท่าไหร่ไม่มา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  ฮึบ เอ้าเฮ้ย อะไรแล้วคุณบั๊กเองอ่ะ เออ สไลด์ ฮึบ ก็ แบทแมน ไป เดี๋ยวนะ ไงต่อวะ เอ้าเอาอย่าตกอย่าตก เออ เออ แล้วไงต่อ ฮึบ เก็บแต้มหน่อยแล้วกัน ไปไหนต่อวะ ฮึบฮึบฮึบ อะไร ไปตรงนี้ ไปอีก บีได้ไหมบีได้ เอ้าแล้วบอกให้ไปฝั่งนี้ได้ไงวะ เอาตามไปดิ เดี๋ยวนะ มันให้เราโดดไปตรงนี้จริงปะ เฮ้ย เอาใหม่แล้วกัน แม่งแล้วแม่งลงมาอย่างไกล เอออย่าลุก อย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกไอ้หนูแมวแมวแมว ฮึบ ยังไม่ถึงไหนเลยนะยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ ฮุบฮุบ ฮุบ สวยเอ้า อย่าลกได้ไหมล่ะจาน ใจเย็นนิ่ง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  นิ่ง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  ฮึบฮึบ โดดไปแล้วกู ไม่ยอมเอาใหม่เจอกัน ไปรอบสอง
One hour later.
ไปฝั่งนี้เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> มันมีมันมีคนที่เหมือนเรา มันมีคนที่เหมือนเราที่ตกเหมือนเรายังไงล่ะ เออ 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 ใจเย็นแล้วโดดไป สวย checkpoint ไหนวะ ฮึบ ไหนวะ
Oh shit.
ก่อยูก่อยู โอเคเช็คพอยังเอ่ย โอ้โหจานเราย้อนมาอย่างไกล ไม่ได้แดกกูหรอกรอบนี้ อันนี้มันไปไหนวะ กูอย่าอย่าหาทำอย่าหาทำ ฮึบ ฮึบ มือ ฮึบ สวยงาม เอา
Bruh.
ฮึบ ฮึบ ฮึบเกาะ เกาะแล้วก็โดดขึ้นไปสวย อ่า เกาะขึ้นไปเกาะขึ้นไป กูวนมาที่เดิมไหมวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ากูวนมาที่เดิม ทำไมนี้ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหมวดหนึ่งที่เป็นกิจกรรมนะครับของวันของวัน 420 นะครับแล้วซึ่ง อะไรรู้ปะช่วงนี้เขาโปรโมทหนักมากไม่ว่าจะเป็น bundle นะครับเนี่ย อันนี้ก็สายสหายเพื่อนกันเลยทีเดียวเนี่ยดู อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ finish finish move อะอย่างเท่นะครับ ปืนก็สวย ปืนโอเค อ่ะ ดูเวลาเรา finish shield มันจะเป็นยังไงนะ เป็นจอยเฉยเลยอ่ะ โคตรเอา โอเคนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Cruz mill ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ Peace.